สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเนาะ ช่วงนี้กับพบกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะ กับทางช่อง YouTube ของลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะเนาะ ดำเนินการโดยคนกำแพงนะคะนะ กะเมื่อวานนี่เป็นใดแน่นะคะเนาะ ถึงฮานอยถึงลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนากะของเซียนน้อยก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะคะเนาะ 1 กับ 5 นะคะ เซียนน้อยก็มีอยู่ค่ะ คู่ล่าง 12 13 18 นะคะเนาะ ก็ติด 51 52 53 58 นะคะ 6 คู่นะคะเนาะ อันนั้นเป็นของลาวพัฒนานะคะเนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใดมีโชคกับเซียนน้อย คนกำแพงก็ดีใจด้วยนะคะเนาะ มีน้องๆ บอกว่าอยากโอนเงินค่าโน่นค่านี่มาให้ โอ้ย บ่ต้องดอกค่ะ คนกำแพงบ่ได้หยิ่งนะคะ แต่ว่าคนกำแพงรู้ว่าการลงทุนน่ะมันต้องใช้เวลาใช้ทรัพย์นะคะเนาะ บ่แม่นลงทุนปากเปล่าแล้วสิได้มา ให้น้องๆ ลงทุนได้หลายๆ ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวคนกำแพงบ่มี คนกำแพงสิขอเองนะคะเนาะ <laughs> บ่ยากค่ะ อันนั้นบ่ยากเลย ก็ขอให้น้องๆ มีโชคทุกไฟต์ทุกไฟต์ก็พอใจแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะเนาะ กะเดี๋ยวมื้อนี้เรามาพบกับฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐเช่นเคยนะคะ เหมือนกับทุกครั้งนะคะ แต่สองมื้อที่แล้วคนกำแพงบ่ได้ลงแนวทางฮานอยเลยค่ะ เพิ่งสิมาเริ่มลงของลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะคะ ตอนแลงๆ นะคะ ก็มีน้องสาวนะคะ เพิ่นคอมเมนต์มาแซวว่าคือบ่ลง 2 ทุ่มโลดว่าซั่นว่า ก็กะว่าถ้าเป็นไปได้ก็ว่าสิไปถือลูกไอ้สัญญาบาลอิหยังกับเพิ่นนั่นแหละนะคะ ประเทศลาวเพิ่นสิเอิ้นลูกสัญญาบาล ที่ว่าบรรจุหมายเลขอะค่ะเนาะ เอาไปวางไว้ในภาชนะทรงกลม <laughs> ก็นั่นแหละ อยากสิไปอยู่ในจุดนั้นนำเพิ่นนะคะเนาะ คันรู้ว่าพี่ๆ แทงตัวใดเยอะๆ ก็อยากสิไปเป็นส่วนหนึ่งที่สิเปิดให้ได้เงินได้ทองกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ความหวังดีกับน้องนะคะ น้องบอกว่าให้ลง 2 ทุ่มนะคะเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ ลงใกล้ๆ ก็เจ๋งดีนะคะ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็คุยกันยัน 5 ทุ่มนะคะ แยกย้ายกันไปนอนนะคะ เมาค่ะ ไอ้ที่แยกย้ายน่ะเมาค่ะ <laughs> บ่แม่นเมาเบียร์นะคะ เมาแนวอื่น ก็เดี๋ยวเรามาพบกับฮานอยมัดรวมพ่อเสริฐนะคะ มื้อนี้เนาะ สถิติเก่าคนกำแพงก็บ่มีนะคะ เพราะว่าบ่ได้ลงหลายมื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งของมื้อนี้เริ่มต้นกันใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวคนกำแพงสิลงให้ทุกมื้อนะคะเนาะ อาจจะมีไอ้ฮานอยมัดรวมของเซียนน้อยมาแจมบ้างก็ได้นะคะ เพิ่นก็พอเป็นแนวทางให้พวกเราได้อยู่นะคะ ก็ตัวเลขก็มาจากสูตรคำนวณนะคะ พี่ๆ ค่ะ บ่แม่นว่าได้มาจากกองสลากหรืออิหยังทั้งสิ้นนะคะ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ให้อภัยกันไปนะคะ ก็ถ้ามันถูกทุกงวดทุกงวด โอ้ย คนกำแพงก็ดีใจตายเลย อยากให้พี่ๆ ได้เงินทุกงวดทุกงวดล่ะค่ะ อยากให้ได้จริงๆ ก็ช่วงนี้ก็มีฝนนะคะ เมื่อวานนี่ก็มีพายุมานิดหน่อย แล้วก็มีฝนด้วยนะคะ ก็ต้นหมากรากไม้เฮาก็บ่ถึงกับเหี่ยวแห้งกันนะคะเนาะ ก็อยากให้ว่าพี่ๆ ก็ดูแลสุขภาพนะคะเนาะ เฮ็ดงานก็อย่าเฮ็ดซะเกินนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนจัด ถ้าได้ร้อนแล้วมัน โอ้โห ทั้งเมื่อยทั้งร้อนนี่ เดี๋ยวสิความดันขึ้น ก็ถ้าความดันขึ้นก็มากดไลค์กดแชร์ ก็เดี๋ยวความดันก็สิลดเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา เดี๋ยวเรามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมพ่อเสริฐกันดีกว่าค่ะ ของวันที่ 18 มิถุนา พ.ศ. 2567 นะคะ ก็สิไป 57 อีกแล้ว มาเลยค่ะมา นี่นะคะ ของมื้อนี้นะคะ พี่ๆ ค่ะ วันที่ 18 นะคะ เด่น 7 รอง 3 กัน 2 นะคะ เด่น 8 นะคะ สองตัวค่ะ 22 44 12 นะคะ 53 63 ค่ะ 73 33 64 65 58 68 นะคะ 78 74 84 94 ค่ะ 77 97 07 ค่ะ 18 28 04 00 01 88 ค่ะ แล้วกันดีเลยนะคะเนาะ เฉพาะกิจก็มี 7 ค่ะ พิเศษมี 8 นะคะ ปกติมี 2 VIP มี 4 นะคะ สามตัว 538 นะคะ 422 428 และ 044 704 ค่ะ 388 นะคะ 377 612 และ 400 ค่ะ เป็นไปได้เลย เป็นไปได้ทุกแนวทางนะคะ ที่คนกำแพงบอกนะคะ ของพ่อประมาทบ่ได้จักครั้งหรอก ถ้าห่างหายไปจักนิดจักหน่อยอะ เดี๋ยวสิปังได้เลยแหละ กะพวกเฮาก็คอยติดตามกันให้ดีนะคะ เพราะว่าของเพิ่นน่ะอย่าพลั้งอย่าเผลออย่ากระพริบตาค่ะ ก็ตามนี้นะคะเนาะ ก็เดี๋ยวก็น่าสิพบกับลาวพัฒนาอยู่นะคะ ช่วงเย็นๆ นะคะ เดี๋ยวเซียนน้อยเพิ่นก็สิจัดการเรื่องแนวทางมาส่ง แล้วก็พ่อก็ส่งมา คนกำแพงก็สิลงให้นะคะเนาะ ก็อยากให้พี่ๆ มีโชคค่ะ อยากให้ตัวเลขแนวทางแม่นๆ แม่นๆ ค่ะ แม่นมากๆ อิหยังเสีย ของอิหยังถ้ามันดี เฮาก็บ่ต้องไปหาหลายหม่องนะคะเนาะ อยู่มันหม่องเดียวนี่ละ <laughs> กำพร้ากำพร้อยนะคะเนาะ <laughs> เป็นช่องกำพร้ากำพร้อยเป็นตาเหลือโตนให้นะคะ เอ้ย ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะเด้อที่เอ็นดูช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะเนาะให้กำลังใจพ่อและคนกำแพงก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเนาะสวัสดีค่ะ